สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ลบชื่อจากแผ่นดินไทยเลยไหม ธนาธร ปิยบุตร ซัดเดือด จ้องสกัดทุกเรื่อง ปมศรีสุวรรณร้องกกต.แกนนำคณะก้าวหน้า แจงกกต.คดีเลียนแบบพรรคการเมือง ตั้งข้อสังเกต คดีมาพร้อมเลือกตั้งอบต.จงใจใช้กฎหมายเตะตัดขาหรือไม่ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ศูนย์ราชการ แจ้งวัฒนะ แกนนำคณะก้าวหน้า ประกอบด้วย ธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า ปิยบุตร แสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า พรรณิการ์ วานิช กรรมการบริหารคณะก้าวหน้า และเยาวลักษณ์ วงษ์ประภารัตน์ กรรมการบริหารคณะก้าวหน้า ร่วมให้การต่ออนุกรรมการสอบสวนของกกต.กรณีที่ศรีสุวรรณ จรรยาเป็นผู้ร้องกล่าวหาแกนนำคณะก้าวหน้าว่ามีความผิดตามพรบ.พรรคการเมืองมาตรา 111 ดำเนินกิจกรรมคล้ายพรรคการเมือง ต่อกรณีนี้ปิยบุตรระบุว่ากระบวนการขั้นตอนในวันนี้เป็นการเรียกชี้แจงครั้งแรกเบื้องต้นต้องดูว่าทางผู้ร้องได้กล่าวหาพวกเราไว้อย่างไรบ้างอย่างไรก็ตามตนอยากให้ทุกคนได้พิจารณากันว่าตั้งแต่เราเป็นพรรคอนาคตใหม่มาจนถึงวันที่พรรคถูกยุบและพวกตนถูกตัดสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งมีคดีความมากมายเกิดขึ้นกับพวกเราเต็มไปหมดแต่สิ่งที่น่าสนใจคือหลายคดีมักเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้กับการเลือกตั้งอย่างในคดีนี้เกิดขึ้นพร้อมกับการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าคล้ายกับตอนคณะก้าวหน้าสนับสนุนผู้สมัครลงรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ.ที่มีการร้องทุกข์กล่าวโทษในลักษณะนี้เข้ามาเช่นกันปิยบุตรกล่าวต่อว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นตามกฎหมายไม่ได้บังคับว่าผู้สมัครต้องสังกัดพรรคการเลือกตั้งท้องถิ่นคือความเป็นอิสระบางพื้นที่มีการส่งในนามกลุ่มอย่างต่อเนื่องหลายสมัยไม่เคยมีปัญหาเป็นคดีความอะไรเหตุใดจึงมีแต่คณะก้าวหน้าที่ถูกร้องเรียนว่าทำตัวเสมือนพรรคการเมืองแล้วเรื่องอะไรที่นักร้องคนเดิมจะต้องเจาะจงร้องเรียนแต่พวกเราผมอยากชวนให้พวกเราคิดกันว่าในท้ายที่สุดการร้องแบบนี้ร้องเพื่ออะไรกันแน่คนคนนี้ร้องมากี่เรื่องสำเร็จไปกี่เรื่องร้องเพื่ออะไรมีเหตุผลเบื้องหลังเพื่อสกัดพวกเราใช่หรือไม่คนบางกลุ่มในประเทศนี้จะกลัวอะไรพวกเรานักหนาตั้งแต่วันที่ตั้งพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงวันที่ยุบพรรคตัดสิทธิ์เราไปแล้วถ้าจะทำแบบนี้ทำไมไม่เอาให้ชัดไปเลยว่าต้องการจะลบชื่อของพวกเราออกไปจากแผ่นดินนี้ถึงจะพอใจ แล้วแค่นี้ยังไม่เลิก มีคดีความอีกเต็มไปหมด ตกลงประเทศนี้จะอยู่กันแบบนี้หรือ ใครคิดไม่ตรงกับผู้มีอำนาจ ได้รับความนิยม เป็นความหวังให้ประชาชน คนมีอำนาจจะต้องเตะตัดขาทุกครั้ง ตกลงว่าประเทศนี้เป็นของพวกคุณเท่านั้น ไม่ใช่ของคนไทยทุกคนหรือ ปิยบุตรยังกล่าวทิ้งท้ายต่อว่า ทั้งนี้ตนอยากให้ผู้สนับสนุนคณะก้าวหน้าและผู้สมัครรับเลือกตั้งอบต.ทุกคนไม่ต้องกังวล เพราะนี่คือคดีที่ฟ้องทางอาญาต่อเฉพาะแกนนำคณะก้าวหน้าเท่านั้น ไม่กระทบถึงผู้สนับสนุนหรือจะทำให้ผู้สมัครต้องได้รับใบเหลืองใบแดงอย่างที่มีความพยายามสร้างข่าวปล่อยในพื้นที่การเลือกตั้งมาตั้งแต่ครั้งเลือกตั้งนายกอบจ.จึงขอให้ทุกคนสบายใจได้ ด้านธนาธรระบุว่าในสัปดาห์หน้าเราจะมีการแถลงข่าวผลการบริหารงานท้องถิ่นในระดับเทศบาลที่คณะก้าวหน้าได้ให้การสนับสนุนที่ผ่านมาพวกเราทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำประปาการท่องเที่ยวชุมชนสวนสาธารณะการรักษาสิ่งแวดล้อมและอื่นๆและการทำงานที่หนักแน่นของพวกเราได้ทำประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่เทศบาลที่พวกเราสนับสนุน สำหรับการเลือกตั้งอบต.ที่จะมาถึงในวันที่ 28 พฤศจิกายนนี้เป็นการเลือกตั้งที่ใหญ่ที่สุดอบต.ทั่วประเทศมีหลายพันแห่งและเราอยากให้ประชาชนได้ร่วมกันตระหนักว่าองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอย่างอบต.มีความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนมากมีความใกล้ชิดกับประชาชนมากและหนึ่งเสียงของทุกคนเปลี่ยนบ้านของตัวเองได้ ส่วนเรื่องของคดีความที่มาเกิดตอนนี้ผมมีข้อสังเกตว่าเวลาที่มีการเลือกตั้งทีไรจะมีคดีเหล่านี้มากวนใจพวกเราทุกครั้งจนเกิดคำถามขึ้นว่าการเกิดขึ้นของคดีเหล่านี้มีความประสงค์อย่างอื่นที่จะทำให้ผู้สนับสนุนของเราหวั่นไหวหรือไม่แต่ผมขอยืนยันว่าการทำงานของเรามีจุดประสงค์และเจตนาที่ดีต่อประเทศชาติการเมืองท้องถิ่นสำคัญกับประชาชนมากเราเชื่อในศักยภาพของประเทศและคนที่อยู่ในท้องถิ่นทั่วประเทศว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะทำให้ประเทศไทยดีกว่านี้ได้นี่คือสิ่งที่พวกเราอยากจะทำให้เห็นให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้ทุกคนมีความหวังเห็นว่าประชาธิปไตยมีความหมายและสร้างชีวิตที่ดีกว่าได้นี่คือแรงบันดาลใจของผมและพวกเราคณะก้าวหน้าและไม่ใช่สิ่งที่ผิดกฎหมายแน่ๆแต่ถ้าผู้มีอำนาจจะทำให้ผิดให้ได้ผมคิดว่าพูดมาตรงๆไปเลยดีกว่าว่าธนาธรห้ามยุ่งการเมืองธนาธรกล่าว หากธนาธร ปิยบุตร พรรณิการ์ และเยาวลักษณ์ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงในข้อหามีพฤติกรรมเลียนแบบพรรคการเมือง โทษสูงสุดที่ทั้ง 4 คนจะได้รับ คือจำคุก 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง 5 ปี แต่ไม่มีผลเป็นใบเหลือง ใบแดงใดๆ ต่อตัวผู้สมัครลงเลือกตั้งท้องถิ่น ที่คณะก้าวหน้าให้การสนับสนุนซึ่งพรรณิการ์ได้เคยกล่าวไปแล้ว ตั้งแต่ครั้งรณรงค์เลือกตั้งอบจ.เมื่อปลายปีที่ผ่านมา ถ้าเราสนับสนุนผู้สมัครที่มีความรู้ความสามารถให้ได้เข้าไปบริหารท้องถิ่น สร้างการเปลี่ยนแปลง สร้างชีวิตที่ดีขึ้นให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ได้ ถือว่างานของเราสำเร็จ สมความตั้งใจแล้ว คดีความหรือการติดคุกตารางไม่ใช่เรื่องสำคัญ นายธนาธรกล่าวถึงกรณีรัฐบาลมีแผนจะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศโดยไม่ต้องกักตัวในวันที่ 1 พฤศจิกายนว่าตนคิดว่าการเปิดประเทศเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะจะนำมาซึ่งการค้าขาย นำมาซึ่งนักท่องเที่ยว และทำให้ประเทศมีชีวิตชีวา แต่การเปิดประเทศจำเป็นต้องเปิดภายในก่อน ซึ่งเป็นวิธีที่ต่างประเทศใช้กันทั่วไป ต้องคลายล็อกภายในก่อน ให้ประชาชนใช้ชีวิตปกติก่อน ถึงจะเปิดภายนอกเข้ามา ไม่มีประเทศใดจะเริ่มเปิดจากข้างนอก โดยที่ข้างในไม่มีการคลายล็อก ดังนั้นเฉพาะหน้าตนอยากเห็นการยกเลิกพรก.ฉุกเฉิน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าเกิดจะเปิดประเทศโดยไม่ยกเลิกพรก.ฉุกเฉิน ก็เป็นที่ชัดเจนว่าการคงพรก.ฉุกเฉินไว้ในช่วงที่ผ่านมาเอาไว้เพื่อปราบปรามคนเห็นต่างมากกว่าควบคุมโควิด นอกจากนั้นอยากเห็นการเปิดโรงเรียนให้เข้าสู่การเรียนการสอนปกติเพราะการเรียนการสอนแบบออนไลน์ลำบาก เป็นภาระทั้งครูและนักเรียน และอยากเห็นการเปิดให้มีการทำมาค้าขายใช้ชีวิตอย่างปกติ ดังนั้นคิดว่าการเปิดภายในจะเป็นการค่อยเป็นค่อยไป และเป็นวิธีที่ประเทศส่วนใหญ่ใช้กันเมื่อถามว่าหากเปิดประเทศโดยให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเลย จะเป็นปัญหาหรือไม่ นายธนาธรกล่าวว่าขณะที่ภายในเรายังไม่เปิด แต่เราเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา นักท่องเที่ยวที่เข้ามาต้องใช้ชีวิตและท่องเที่ยวภายในประเทศ ภายในกรอบแบบเดียวกัน ซึ่งความเสี่ยงก็จะเห็นได้ชัดว่าจะทำให้เราควบคุมความเสี่ยงไม่ได้ สิ่งที่จำเป็นคือทำให้มั่นใจว่าเราควบคุมภายในได้จริงๆ ถึงจะมีการเปิดจากภายนอกเข้ามา เพื่อให้มั่นใจว่าเรามีทรัพยากรเพียงพอที่จะควบคุมการแพร่ระบาดได้ หลังจากเปิดในประเทศใช้ชีวิตปกติสักพักแล้ว เมื่อมั่นใจแล้วเราก็เปิดให้ต่างประเทศเข้ามา ซึ่งการเปิดให้ต่างประเทศเข้ามาสำคัญมากกับเศรษฐกิจไทย ซึ่งตนมีโอกาสพูดคุยกับผู้ประกอบการในจังหวัดภูเก็ตหลายราย ก็เข้าใจปัญหา แต่ไม่ใช่แค่ภูเก็ตจังหวัดเดียว เพราะยังมีจังหวัดอื่นที่พึ่งพิงรายได้จากการท่องเที่ยว ดังนั้นเราต้องเข้าใจว่าการเปิดประเทศจำเป็นต่อการพยุงเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตาม เราจะไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและคนในชาติได้เลย หากไม่เริ่มจากการเปิดประเทศให้เป็นปกติเสียก่อน เมื่อถามว่าหากยังไม่คลายล็อกแล้วเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา จำนวนการแพร่ระบาดจะส่งผลหรือไม่ นายธนาธรกล่าวว่าจำนวนการแพร่ระบาดเราต้องพูดตรงๆว่ามีผู้สงสัยมากมายว่าจำนวนการแพร่ระบาดรายวันที่เกิดขึ้นตอนนี้รวมหรือไม่รวมผลตรวจแบบ ATK อย่างไรบ้าง และแต่ละวันตรวจแบบ ATK ได้เพียงพอหรือไม่ ดังนั้นเรื่องนี้รัฐบาลควรออกมาชี้แจงให้ชัด เมื่อถามถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จที่สุดในการปกป้องชีวิตคน นายธนาธรกล่าวว่าพี่น้องประชาชนน่าจะตอบได้ดี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ